คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมีความรุนแรงทางด้านมะเขือเทศ และการกินมาม่าซักผ้าตะกร้าเป็นบ้าขี่ม้ายาย่าทั้งนี้ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิดไปนะคะจุ๊บฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเฟี้ยวฟ้า
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาครับวันนี้ไม่ได้มา cast หาอะไรเลยครับ วันนี้มารีวิวให้ดู คือซื้อจอยมา แต่ซื้อมาตั้งแต่เดือนเดือนสิงหา ใช่ ซื้อมาตั้งแต่สิงหาผมนี่จอยนี้ผมซื้อมาใช่ไหมคือไม่ได้กะมาเล่น Minecraft ไม่ได้กะมาเล่น Minecraft พูดเลยว่าไม่ได้กะมาเล่น Minecraft เพราะว่าเดือนสิงหาตอนนั้นมันยังเป็นบิวอยู่ผมก็ไม่ได้โหลดมาเล่นใช่ไหมตามที่ท่านผู้ชมดูก็ไม่ได้โหลดหาอะไรมาเล่นเลย แล้วก็ไม่ได้ต้องเรียกไง รอมันอัปเดตอ่ะเออรอมันอัปเดตแล้วผมก็ซื้อซื้อมาเนี่ยไอ้จอยตัวเนี้ยผมซื้อมาเพื่อเล่นเกม FIFA สิบห้า World of Tanks Battle in Arms ซึ่ง Battle in Arms นี่ผมกะจะ cast แต่ก็คิดแล้วคิดอีกที่มันจะ cast ดีไหมเพราะมันไม่มีอะไรน่า cast อะครับ ก็เป็นเกมยิงกันธรรมดา เออผมก็เลยเออไม่ cast ไม่เป็นไรซื้อมาเอาเราก็เอามาเล่นดีกว่าเออไม่เป็นไรเราก็มานั่งเล่นก็ได้ คือวันนี้ผมก็ไปพบโดยบังเอิญอีกแล้ว คือพบโดยบังเอิญเลยว่า คือนั่งเล่นอยู่ใช่ไหมนั่งเล่น World of Tank วันเนี้ยเล่น World of Tank เล่นไปขี่รถถังอู้แม่งโดนยิงเบื่อแล้วไอ้เฮียแม่งโดนยิงบ่อยสัตว์เลยเลยเปลี่ยนเกม คือเปลี่ยนเกมเนี่ยไอ้มันผมไม่ได้ใช้ทัชสกรีนไงคือใช้ปุ่มไอ้พวกเนี้ยได้ ปุ่มกดออกอ่ะพอกดออกมาปั๊บผมก็เลื่อนเลื่อนนี่เอาเลื่อนไปหาเกม แล้วมันก็สามารถเลื่อนได้ไงเออมันทัชได้อะไรเงี้ยมันเหมือนทัชผมก็เข้าเกมปั๊บเท่านั้นแหละ แม่งใช้ได้ Minecraft แม่งใช้คือกะแบบว่า พอเลื่อนเข้าปั๊บจะถอดจะถอดแล้วจะถอดจะถอดเก็บไปชาร์จไงเพราะว่าแบตมันอยู่ได้ประมาณสิบชั่วโมงมั้งมั้งเออ แล้วก็ซื้อมาตัวนี้ถือว่าเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวตัวท็อปที่ยังไม่มีรุ่นตัวไหนออกมามั้งหรือมีค่ายอื่นออกมาแต่ของ ipega นี่ยังเป็นตัวนี้ยังเป็นตัวท็อปอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็ที่ซื้อตัวนี้เพราะว่ามันเนี่ยมันจะสามารถใส่โทรศัพท์ไว้ตรงกลางได้ เนี่ยใส่โทรศัพท์ไว้ตรงกลางตรงเนี่ย ระหว่างช่วงเนี้ยใส่ไว้ แล้วก็ล็อก คือชอบตรงนี้แหละ เพราะรุ่นอื่นมันจะมีแบบใส่ข้างบนหรือแบบใส่แล้วหนีบอย่างเงี้ย เออผมไม่ชอบ คือ เออเอาอย่างเงี้ย แต่แต่มันก็แพงอะ่ะ ถือว่าแพง แล้วก็อีกอย่างนึงที่ชอบคือแม่งปุ่มพวกหาเนี่ย เนี่ยไอ้ปุ่มมันจะมีปุ่มเล่นเพลงเดี๋ยวให้ดู น่าจะเห็นนะ อันนี้ปุ่มลดเสียง อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียง แล้วก็อันนี้ปุ่มเล่นเพลง นี่ปุ่ม back กลับเพลง อันนี้ปุ่มเพลงต่อไป คือมันใช้ได้จริงๆ คือรับรองว่ามันใช้ได้ครับ ผมว่าเล่นเกมอยู่จะเปิดเพลงฟังเนี้ยใช้ได้ ใช้ได้จริงๆ แล้วก็ ปุ่มทุกปุ่ม ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ คือตอนแรกมาแม่งแข็ง มันไม่ถึงกับแข็งอะ มันค่อนข้างแข็ง คือถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะนิ่ม เนี่ยมันโคตรกดโคตรง่ายอะ กดง่ายขึ้นมาก ผมแต่ก่อนมานี่แข็งปึ๊กแข็งปึ๊กเลย กดไปเรื่อยแม่งนิ่ม ไอ้ปุ่มแต่ปุ่มเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่จะใช้เนี่ยหนึ่ง สองตัวนี้เนี่ยสาม สามที่เนี่ยไอ้ปุ่มเนี้ยมันส่วนใหญ่เกมมันก็ใช้เดินนั่นแหละ แต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเอียงไปอย่างเงี้ยไม่ได้ มันเดินหน้าลงซ้ายขวาอย่างเงี้ยเฉยๆ แล้วไอ้ปุ่มพวกนี้ก็ปุ่มพวก select home อันนี้พวกนี้ก็ผมไม่ค่อยได้ใช้ ยกเว้นจะเล่น emulator คือพวก พวกอะไรวะ emulator ของ อะไรวะมันชื่อแอป พี พี เอส เอส อะไรอะที่เป็น emulator ของ พี เอส พี เออ คือแล้วผมก็ไม่ได้เล่น คือที่ไม่ได้เล่นเพราะว่าไฟล์มันใหญ่แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนว พี เอส พี เท่าไหร่ สักเท่าไหร่นะ แต่ก็เล่นแต่ก่อนเล่น พี ทู อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้ว ซื้อมาก็ประกัน ประกันเนี่ยเขาระบุมาตั้งแต่เดือนไหนวะ เดือนเจ็ด ใช่ เดือนเจ็ดเนี่ย คือซื้อมามันมาถึงเดือนแปด เขาสั่งมา ก็ค่อนข้างนาน ซื้อมาก็ น่าจะมันไม่ได้มีอะไร ไม่บอกดีกว่าว่าร้านไหน แต่ว่าถือว่าราคาถูก ราคาน่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอน บางครั้งก็มีส่วนลดด้วย น่า น่าจะรู้กันนะ แล้วก็ในกล่อง ในกล่องให้มาก็จะมีนี่สายชาร์จ สายชาร์จผมก็ไม่ได้แกะ แกะถุงออก แต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่ามีสายชาร์จ ใช้สายชาร์จของ อันนี้ก็คู่มือนั่นเอง คู่มือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เออ อันนี้ อันนี้วิธีเริ่มต้นเขาบอกว่าให้กดปุ่ม Home คือมันจะสแกน เนี่ย ให้มันเวลาจะสแกนหาใช่ไหม ให้กดปุ่ม ปุ่ม X ปุ่ม X แล้วก็ปุ่ม Home ที่อยู่ฝั่งนี้พร้อมกัน เนี่ย นิ้วก้อยกับนิ้วชี้ผมเนี่ย พร้อมกัน กดปุ่ม X ก่อนแล้วก็ปุ่ม Home ไฟมันจะกระพริบปุ๊บ แล้วหา แต่วันนี้จะหาให้ดีไหม เออ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจะบอกก่อนว่ามันมีข้อดีตรงไหนบ้าง จริงๆแบตมันอยู่ที่เขาบอกไว้ว่าสิบชั่วโมง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงเลื่อนได้ ถ้าเลื่อนไม่พออีก คือเลื่อนนี้สุดแล้วใช่ไหม เลื่อน เอาเสือกเลื่อนมือเดียวอีกกู คือเลื่อนเนี้ยสุดแล้ว เนี่ยเลื่อนสุดแล้ว คือข้อดีอย่างนึงคือ มันสามารถดึงออกมาได้ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงนิ้วชี้ โอ้ แม่งดึงยาก เนี่ย เนี่ยมันง้างออกมาได้อีกแต่มันเป็นสปริงฝั่งเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้กลัวสปริงมันเสื่อม เสื่อมเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ก็เลยใช้แต่ฝั่งนี้แต่ส่วนใหญ่โทรศัพท์ก็จะห้านิ้วก็มันก็ดึงออกมาหน่อยเดียวครับแค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาใส่ก็ต้องถอดเคสแล้วให้ไอเนี่ยสีดำๆมันติดกับฝาหลังแล้วมันจะเหนียวมากหนึบแล้วติด แต่อันนี้ไม่ค่อยได้ยกหรอกไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้ยกออกมาใช้เพราะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่อะไรหรอกมีแล้วแหละแต่ไว้กันโทรศัพท์ร่วงใช่ไหมแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ไงเออมันมีประโยชน์ของคนอื่นไงแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับผม โอเค ฝั่งข้างหลังมันก็จะเป็นพวก restart โอ้ยมันถลอกละพวก restart เนี่ยตรงนี้จุดเล็กๆ restart เนี่ยเอาปากกาจิ้มได้แต่ผมไม่เคยรีเพราะว่า รีไปทำเหี้ยอะไร จอยเนี่ย ต่อกับคอมได้เพราะผมเล่น Downhill อยู่ในคอมเล่น พี ทู อ่ะตัว Emulator พี ทู อยู่ในคอมแต่ตอนนี้เลิกเล่นละ เพราะแม่ง ไม่รู้ว่ามันไม่มันเลย มันไม่แบบมันไม่ได้อารมณ์อ่ะมันเป็น พี ทู อ่ะแล้วมันมันไม่มีเพื่อนเล่นไง มันไม่มีเพื่อนเล่นผมก็เลยเออเลิกโอเค สำหรับต่อไปน่าจะเป็น แนะนำแอปนะแนะนำแอปที่ผมใช้เกี่ยวกับไอตัวจอยเนี้ยว่าตัวไหนเกมไหน support บ้าง ของตัวจอยนี้นะ ว่าเกมไหนคือมันก็ทุกจอยแหละจริงๆอะ แต่ว่ามันก็จะหาเกมที่มัน support สำหรับจอยนี้ โอเค ผมว่ามัน มันก็ไม่มีหาอะไรแล้วนะมันก็มีปุ่มปุ่มพวกนี้ก็นิ่มแล้วเนี่ยผมเล่นจนมันนิ่มอ่ะเนี่ย เนี่ยแค่กดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนะ มันนิ่มแล้วปุ่มนี้ก็นิ่มหมดแล้วนิ่มหมดแล้วเพราะว่าเล่นมานาน <laughs> เล่นบ่อยแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ไม่น่าแต่ไม่น่าทนอยู่ข้างในก็ไม่ค่อยกองแก๊ง ก็ทน ผมก็เล่นมานานละ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูแอปแล้วกันโอเคเดี๋ยวหยุดไว้แค่นี้ก่อน โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็มาต่อกันครับ คือเผื่อใครไม่เชื่อไง ดูสั่งวันที่นะสั่งวันที่เท่านี้ เนี่ย วันที่แปด วันที่สิบเอ็ดเดือนแปดสองพันสิบห้าคือสั่งมาสั่งมานานแล้วไงกลัวไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ยเพิ่งสั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออกูไม่ได้เพิ่งสั่งกูสั่งมานานแล้ว เอองั้นปุ่มแม่งไม่นิ่มขนาดนี้หรอกแล้วแต่เพิ่งรู้เฉยๆว่ามันใช้ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูแอปกันดีกว่ามันใช้ได้แอป โอเคแอปที่ผมใช้นะเนี่ยเกมที่ผมเล่นก็มีอ่ะอีน่าเกมนี้ก็โหลดมาใหม่ พี เอ็น Pixel เนี่ยก็มีแค่เนี่ย มีสองสามเกมเนี่ยเล่น แล้วก็เพิ่งรู้ Minecraft เฉยๆ โอเคต่อไปก็เป็น ไอเนี่ย เกมแพด อันเนี้ย มันชื่อแอปว่าอะไรวะ แอป แอปชื่อ แอปชื่อ Gamepad เออ พิมพ์ไป Gamepad เป็นรูปจอยอย่างเงี้ย เป็นรูปจอยอย่างนี้เลย คือแอปนี้มันมีข้อดีคืออย่างเล่นใช่ไหม มัน เพย์ก็คือมันจะบอกว่าเกมไหนของคุณอะเล่นได้บ้าง เนี่ย มันจะมีเนี่ยตามเนี้ยว่าเกมไหนเล่นได้บ้าง แล้วก็เบลเบลก็คือมันจะเบลหาเกม เกม เกมใน Play Store ว่าเกมไหนมันสามารถเล่นได้บ้าง เราก็สามารถแบบ เออ เราก็มาดูว่า เอ้ย เรท recent วันนี้มันของเดือนนี้ เดือนนี้มัน เออ มีอะไรติดบ้าง เรตติ้งอันไหน อันไหนสูงบ้าง อันไหนแบบคนเล่นเยอะๆอ่ะ เออ อันนี้หาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ไม่ได้เปิดเน็ตนะ ผมไม่ได้เปิดเน็ต เพราะเพื่อนแม่งชอบส่งหาอะไรไม่รู้ แต่แม่งขัด อันนี้ก็ช่องค้นหา เอาไว้ค้นหาแบบกดสแกนค้นหาชื่อเกมว่า เออ เกมนี้เล่นได้ไหม แต่ผมเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้หา หาไอ้นี่ไม่เจอ Minecraft Pocket Edition อ่ะ ก็หาไม่เจอ แต่เสือกเล่นได้ งง งงจริง โอเค แอปมันก็มีเนี่ย ตัวเนี้ย ส่วนแอปที่เล่นได้ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้ว สำหรับตอนนี้นะครับ เออ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อย่างแรกก็เปิดบลูทูธก่อนใช่ไหม เปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธแล้วก็ของผมมันเล่นอยู่แล้วใช่ไหม ก็กด ผมก็กดปุ่ม Home เนี่ย มันต่อไปแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ต่อกดตัว X แล้วก็กดตัว Home มันจะต่อให้ อ่าเนี่ย อย่างเห็นไหมบลูทูธมันขึ้นเนี่ย มันขึ้นเชื่อมต่อแล้ว โอเค เราก็เล่นได้ คืออย่างอีเกมอื่น อีเกมอื่นเนี่ย อย่าง อี Minecraft เนี่ย อี Minecraft เดี๋ยวผมทำให้ดู คือเข้า อันนี้เข้านะ เข้า คือต่อแล้วเข้าใช่ไหม ใช้ได้ คือถ้าต่อ แต่ผมจะลองต่อ คือเข้าแล้วใช่ไหม คือเข้า เข้านะ เล่น เข้าแล้วเล่น เล่นอยู่แล้วใช่ไหม แล้ว แล้วกูต่อ ดูนะ ต่อ ปึ๊บ มันเดินได้ เดินได้ อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งใช้ได้ แล้วที่ตอนนั้น <laughs> มึงยังไงเนี่ย มึงยังไงของมึง <laughs> ที่ตอนนั้นมัน มันเล่นไม่ได้จริงๆ ท่านผู้ชม คือมันเล่นไม่ได้จริงๆ อ่ะเหี้ยแล้วที่ตอนนี้เล่นได้ ที่กูแคสแม่งเสือกเล่นได้ ที่ไม่แคสเสือกเล่นไม่ได้ คือมันเล่นไม่ได้จริงๆท่านผู้ชม สาบาน <laughs> แม่งเล่นไม่ได้จริงๆ แล้วคือเกม เกมอื่นผมก็เล่น มันก็เนี่ยมีวิธีต่อแค่เนี้ย แล้วก็มันก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแอปแบบที่มา setting ว่าสามารถกดค่าได้ตรงไหนบ้าง มันไม่มีแอปมาเซตไว้ขนาดนั้น ก็ ถ้าเราปิดบลูทูธใช่ไหมแล้วเครื่องมันจะมีไฟกระพริบ แล้วมันก็จะปิดเองอัตโนมัติเลย แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ รับชมอันเอ่อการรีวิวจอยอันส้นตีนของผมครับซึ่งไม่ไม่เป็นรีวิวจอยคือมาบอกว่าแม่งเล่นได้นะเออ ว่าจอยเนี้ยแม่งเล่นได้แล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ